พี่โต้งพาหิวขอชวนทุกคนมาทำเมนูง่ายๆ และวิธีทำก็ง่ายมากๆค่ะ ด้วยการทำแกงใบยอใส่ปลาดุก หรือแกงปลาดุกใส่ใบยอส่วนประกอบหรือวัตถุดิบก็ตามภาพเลย วันนี้พี่โต้งก็จะทำไข่เจียวด้วยนะคะ เพื่อกินด้วยกันให้มันเข้ากันค่ะ ลำดับแรกเราก็จะเติมกะทิลงไป แล้วก็ผัดกับพริกแกงเผ็ดของเราให้หอมๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาดุกที่เราเตรียมไว้ลงไป แล้วก็ผัดแกงปรุงรสตามที่เราชอบแบบนี้เลย เราก็จะแกงให้เนื้อปลาดุกของเรานุ่มลงนะคะ ให้เขาค่อนข้างนุ่มเลยจะได้เคี้ยวง่าย หลังจากนั้นเราปรุงรสตามที่เราชอบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ใบยอลงไปแบบนี้เลยค่ะ ใบยอพี่โต้งก็จะล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ แล้วก็ใส่ลงไปในเนื้อปลาดุกในน้ำแกงของเราก็จะมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ ใบยอเขาก็จะมีรสชาติมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์อีกตามเคย พี่โต้งก็ไม่ลืมที่จะใส่พริกซอยเพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็ใส่ใบโหระพาที่ปลูกเองลงไปด้วย เพื่อเพิ่มกลิ่นแล้วก็รสชาตินั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็ได้จัด ใส่ถ้วยนะคะ ได้ประมาณหนึ่งถ้วย พี่โต้งก็จะแกงไม่เยอะมาก เพราะว่าไม่อยากเก็บไว้หลายๆมื้อก็จะไม่อร่อย ก็เลยก็จะทำแค่ถ้วยเดียวก็พอแล้วค่ะ ใส่กระทะเล็กๆผัดไปแกงไปแบบนี้ก็ได้หนึ่งถ้วย แล้วเดี๋ยวเราก็ไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็จะหอมๆอร่อย เราก็จะได้เสิร์ฟร้อนๆ ก่อนที่จะไปเสิร์ฟเราก็มาเจียวไข่ค่ะ โดยพี่โต้งก็จะใส่หอมแดง แล้วก็พริกขี้หนูซอยลงไปนิดนึง เพื่อเพิ่มความหอมในไข่เจียวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปกินด้วยกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ